ณเวลาตรงนี้นะครับคำถามมากมายเกิดขึ้นกับสโมสรเชลซีครับเพราะว่าเพิ่งมีข่าวใหญ่ไปครับนั่นคือการแยกทางกับโทมัส ทูเคิล การตอบรับแล้วกันครับมันก็แบ่งไป หลายๆฝ่ายบางคนก็บอกว่าโอ้โหเร็วเกินไปครับบางคนก็บอกทำไมง่ายจังเลย มันเกิดอะไรขึ้นกับสถานการณ์ของโทมัส ทูเคิลสร้างผลงานอันยิ่งใหญ่แต่ทำไมถูกปลดง่ายเหลือเกินครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้าครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือนะครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับย้ำนะครับว่าฟุตบอลลิสต้าของเรานั้นตอนนี้มาเจอกันได้ทุกวันนะครับทางช่องทางของเราเนี่ยแหละนะครับ Main Stand Thailand ครับเป็นการเฉลิมฉลองครบห้าร้อย อี พี ครับแล้วก็ ห้าแสน ซับด้วยนะฮะขอบคุณมากๆครับผมณเวลาตรงนี้นะครับคำถามมากมายเกิดขึ้นกับสโมสรเชลซีครับเพราะว่าเพิ่งมีข่าวใหญ่ไปครับนั่นคือการแยกทางกับโทมัส ทูเคิลนะครับจะเรียกอะไรก็ตามแต่ครับแยกทางกันไล่ออกปลดออก แต่คำตอบเหมือนเดิมนะครับก็คือทูเคิลไม่ได้เป็นผู้จัดการทีมของเชลซีแล้วหลากหลายการตอบรับแล้วกันครับมันก็แบ่งไปหลายๆฝ่ายบางคนก็บอกว่าโอ้โหเร็วเกินไปครับบางคนก็บอกทำไมง่ายจังเลยทั้งที่ทูเคิลนั้น สร้างความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมให้กับเชลซีครับทั้งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสโมสรโลกแต่ทำไมถึงถูกตัดสินเร็วเหลือเกิน แต่บางคนก็บอกว่าผลงานในซีซั่นนี้มันก็เห็นแล้วครับในช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมาแทบจะไม่มีเกมไหนเลยครับที่เชลซีนั้นสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจวันนี้ลองมาคุยกันหน่อยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสถานการณ์ของโทมัส ทูเคิล สร้างผลงานอันยิ่งใหญ่แต่ทำไมถูกปลดง่ายเหลือเกินครับต้องยอมรับครับว่าณเวลานี้ครับเชลซีอยู่ในช่วงของการ เดินข้ามรอยต่อครับหลังจากที่อยู่ภายใต้ยุคอันยิ่งใหญ่ของโรมันอับราโมวิชนะครับตั้งแต่เข้ามาเทคโอเวอร์เมื่อปี สองพันสาม ซึ่งก็เสี่ยหมีก็พยายามสร้างทุกสิ่งอย่างให้กับเชลซีเติบโตขึ้นมาได้แชมป์อย่างที่พวกเขาต้องการนะฮะเรียกว่าแทบทุกแชมป์เลยก็ได้ครับแชมป์ลีกแชมป์บอลถ้วยแชมป์ยุโรปแชมป์สโมสรโลกได้ครบมาหมดแล้ว เพียงแต่ว่า มันเกิดเหตุการณ์พลิกผันเกิดขึ้นครับนั่นคือสถานการณ์ของโรมันอับราโมวิชนั้นไม่เหมือนเดิมถูกทางรัฐบาลของสหราชอาณาจักรนั้นเข้ามาแทรกแซงโดยเหตุผลก็คือเป็นพันธมิตรกับทางรัสเซียครับซึ่งมีผู้นำก็คือวลาดิเมียร์ปูติน โดยเหตุผลที่รัสเซียนั้นยกกำลังพลเข้าไปทำสงครามกับทางยูเครน เป็นเรื่องที่ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงต้องมีการเปลี่ยนถ่ายครับ อับราโมวิชจำเป็นต้องขายสโมสร แล้วก็หลังจากที่อยู่ในช่วงของสุญญากาศอยู่เกือบๆเป็นเดือนครับสุดท้ายเนี่ยประมาณปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ เชลซีก็ได้เจ้าของใหม่ ก็คือท็อดด์ โบลี่นักธุรกิจจากสหรัฐอเมริกาซึ่งมีประสบการณ์ในการบริหารจัดการสโมสรกีฬามาอยู่แล้วนะครับและเมื่อท็อดด์ โบลี่เข้ามาครับมันเป็นเรื่องปกติครับที่เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานก็ค่อนข้างชัดเจน ใจถึงเด็ดขาด แล้วก็ทำงานเพื่อธุรกิจในเรื่องของเม็ดเงินและในเมื่อท็อดด์ โบลี่ได้ขึ้นเป็นใหญ่นะครับ มันก็มักจะมีการแสดงออกถึงพลังที่พวกเขามีนะครับเป็นเรื่องปกติมากครับแม้ว่าหลังจากที่ซื้อเชลซีเสร็จนะครับท็อดด์ โบลี่จะออกมาประกาศครับว่าให้การสนับสนุนโทมัส ทูเคิลเหมือนเดิมครับ ความต้องการการลงทุนตลาดซื้อขายนักเตะคนไหนอยากได้ใครขอแค่บอกมาเพียงแต่ว่าข้างหลังบ้านเนี่ยนะฮะทุกองค์กรครับเมื่อมันมีการเปลี่ยนผู้นำนะฮะเราก็มักจะเห็นการล้างบางเกิดขึ้นซึ่งที่เชลซีก็เป็นแบบนั้นครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงภายในเกิดขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วนมากครับแล้วก็เป็นไปอย่างที่ท็อดด์ โบลี่ต้องการเรียกได้ว่าเป็นการเช็คบิล บรรดาลูกน้องเก่าของโรมันอับราโมวิชนะครับเริ่มตั้งแต่มารีนากรานอฟสกายาครับผู้อำนวยการกีฬาและก็เป็นคนสนิท ของอับราโมวิชครับเรียกว่าเป็นเป็นเงาของเสี่ยหมีได้เลยนะครับคอยบริหารจัดการหรือตัดสินใจทุกเรื่องนะฮะก็ออกไปครับหลังจากที่ท็อดด์ โบลี่เข้ามาแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นหลังจากนั้นไล่เรียงมาเลยครับกาย ลอเรนซ์ ซี อี โอ ของสโมสรครับเป็นคนที่เดินตามมารีน่าออกไป จากนั้นก็เป็นคิวของปีเตอร์เช็คครับซึ่งเข้ามาทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาด้านเทคนิคให้กับมารีน่ากรานอฟสกายาโดยตรงนะครับ ก็โดน เชิญออกไป จนกระทั่งมาถึงบรูซบัคครับประธานสโมสร ซึ่งทำงานให้กับอับราโมวิชมาสิบเก้าปีครับสุดท้ายก็ต้องออกไป อันนี้เอาแค่แบบว่ากลุ่มคนใน ฐานะบอร์ดบริหารนะครับ แบบตัวใหญ่ๆชื่อใหญ่ๆนะครับยังมีฟันเฟืองอีกหลายคนมากครับที่ต้องเปลี่ยนถ่ายออกไป หลังจากผ่านเข้าสู่ยุคของท็อดด์ โบลี่ว่าว่าเขาใช้เวลาประมาณสามเดือนครับในการล้างบางตรงนี้ ซึ่งอย่างที่ผมย้ำนะครับว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาครับของทุกองค์กรเมื่อเปลี่ยนผู้นำคนคนนั้นก็ย่อมต้องการคนที่เขาไว้ใจได้ครับ เข้ามาทำงานต่อคราวนี้ก็เหลือเพียงแค่โทมัส ทูเคิลครับ ที่เป็นตัวใหญ่ซึ่งหลงเหลือมาจากยุคของโรมันอับราโมวิชสถานการณ์ถือว่าคาดเดาไม่ยากครับทูเคิลเนี่ย ได้รับการยกย่องอยู่แล้วครับในฐานะการเป็นกุนซือที่พาเชลซีประสบความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมเพราะฉะนั้นการที่จะไปปลดทูเคิล เพียงเพราะว่าเขาไม่ใช่คนของเราอะไรประมาณนี้มันอาจจะดูดูยากเกินไปครับดูเร็วเกินไปนอกจากนี้ครับด้วยประสบการณ์ของท็อดด์ โบลี่เข้ามานะครับ ในการเข้ามาทำธุรกิจเรื่องของฟุตบอลเนี่ย บางครั้งมันอาจจะต้อง มีใครสักคนครับที่คอยให้คำแนะนำหรือพูดคุยหรือทำงานด้วยกันครับ ซึ่งทูเคิลยังคงอยู่ในตำแหน่งนั้นอยู่โบลี่สนับสนุนทูเคิลอย่างที่เราเห็นครับ งบประมาณก้อนโตหลายดีลที่เกิดขึ้นอย่างที่ทูเคิลต้องการ Sky Sports ยืนยันครับว่าตลาดซัมเมอร์นี้ครับเชลซีกลายเป็นพาดหัวใหญ่พวกเขาจ่ายเงินไปทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบแปดล้านปอนด์ครับกับผู้เล่นหน้าใหม่ประมาณสิบคน ซึ่งถือว่าเป็นทีมที่จ่ายเงินมากที่สุดในตลาดซื้อขายนักเตะฤดูร้อนของปีนี้ครับในคำกล่าวอ้างของโจชเรตนะครับซึ่งเป็นนักเขียนของ Sky Sports เนี่ยบอกว่าท็อดด์ โบลี่รับผิดชอบการจัดการเรื่องนี้ในบทบาทผู้อำนวยการกีฬาชั่วคราวครับแต่ทูเคิลก็มีส่วนร่วมในบนดีลมากมายครับ เขาเคยบอกว่าอยากได้ราฮิมสเตอร์ลิงครับเพราะว่าเป็นนักเตะเบอร์หนึ่งของเขาอยากทำงานด้วย จากนั้นก็มาถึงดีลของปีแอร์เอเมริกโอบามายองล่าสุดครับซึ่งก็มีการติดต่อกับทูเคิลโดยตรงก่อนที่ได้กลับมาร่วมงานอีกครั้ง หลังจากที่เคยทำงานร่วมกันที่ดอร์ทมุนด์นะครับอย่างไรก็ตามครับบนหน้าฉากเนี่ย ท็อดด์ โบลี่บอกว่าจัดการให้เต็มที่สนับสนุนเต็มที่เรื่องเงินเท่าไหร่ไม่ว่าแต่ที่จริงครับถ้าเรามองลึกลงไปเนี่ยเจ้าของสโมสรคนนี้ก็มีกฎเกณฑ์ของตัวเองครับ ให้คะแนนทดบวกทดลบในใจก็ว่าไปมีการเปิดเผยจากเทเลกราฟนะครับบอกว่า หลายดีลครับ ที่ความคิดเห็นไม่ตรงกัน หนึ่งในนั้นคือเคสของคริสเตียโนโรนัลโดครับอย่างที่เราทราบครับว่ามีข่าวลือของโรนัลโดพูดคุยกับท็อดด์ โบลี่ และท็อดด์ โบลี่อยากได้ครับอยากได้เข้ามาร่วมทีมเชลซีซึ่งทางโรนัลโดก็อย่างที่เราทราบครับว่า มีความต้องการอยากจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะอยากจะเล่นบนเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกต่อไปยิ่งถ้ามองในมุมของนักธุรกิจนะครับการลงทุนกับโรนัลโดโอเคครับอายุสามสิบเจ็ดปีแล้ว แต่มันจะสร้าง Impact แน่ๆครับมูลค่าของสโมสรหรือการการันตียิงประตูสัก สิบห้าถึงยี่สิบ ประตู ต่อหนึ่งฤดูกาลเป็นไปได้หมดครับ เพียงแต่ว่าดีลนี้ไม่เกิดขึ้นเพราะโทมัส ทูเคิลไม่เห็นด้วยครับ ทูเคิลมองว่าไม่เหมาะกับแนวทางวิธีการทำงานของเขาตรงนั้นแหละครับที่ถูกเปิดเผยว่าอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลของความขัดแย้งแบบระเบิดเวลานะครับเก็บกันไว้ในใจไม่ได้เปิดเผยออกมาอย่างจริงจังเท่าไหร่เพราะสุดท้ายแล้วท็อดด์ โบลี่ก็ไม่อยากแทรกแซงการทำงานของทูเคิลครับไม่เอาก็ไม่เป็นไรยังคงสนับสนุนอยู่เบื้องหลังให้กับโทมัส ทูเคิลเพียงแต่ว่า หลังจากนี้เนี่ยมันคือการพิสูจน์เพราะในเมื่อผมสนับสนุนคุณแล้วอยากได้ใครจัดให้ลงทุนเท่าไหร่ไม่ว่าแต่ผลงานที่ถูกคาดหวังก็คือมันต้องคุ้มค่ากับทุกเม็ดเงินที่ลงไปและก็อย่างที่เห็นครับ ว่าหกเกมแรกในพรีเมียร์ลีกไม่มีนัดไหนเลยที่เราสามารถพูดได้เต็มปากว่าเชลซีนั้นสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมสถานการณ์มันมาประจวบเหมาะพอดีครับถ้าเราจับมาเชื่อมโยงกันนะฮะทูเคิลก็ถือว่าเป็น หนึ่งในคนทำงานของโรมันอับราโมวิชสนิทกับบรรดาบอร์ดบริหารชุดเก่านะฮะแล้วก็ท็อดด์ โบลี่ก็ไม่ได้เลือกทูเคิลมาเองนะครับ ประกอบกับการสนับสนุนก็จัดให้เต็มที่แต่ผลงานออกมาไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่สำคัญก็คือเราอาจจะมองไปถึงบุคลิกส่วนตัวของทูเคิลที่ อาจจะ หัวแข็งหน่อย มีความเชื่อมั่นตัวเองสูงควบคุมยากจนเป็นที่มาว่าทั้งหมดทั้งมวลคือเหตุผล ในการแยกทางครั้งนี้ครับถ้าเราวิเคราะห์ลงลึกไปอีกครับมันอาจจะไม่ใช่ความลับเลยก็ได้ครับว่าท็อดด์ โบลี่นั้นคิดเรื่องนี้อยู่ในใจไว้นานแล้ว เพียงแค่ รอเวลาที่มันเหมาะสมเท่านั้นประเด็นดังกล่าวนะครับได้รับการยืนยันจากแมตต์ลอว์ครับ เป็นผู้สื่อข่าวสายเชลซีโดยตรงนะครับของ The Telegraph ว่ากันว่าท็อดด์ โบลี่อยากเห็นเชลซีเป็นทีมที่สามารถยืนระยะได้ยาวๆครับ มีเสถียรภาพความมั่นคงทั้งในและนอกสนามแนวทางที่เขาวางไว้และตั้งใจมากก็คือการใช้เงินลงทุนแบบไม่ยั้งครับเพื่อสร้างทีมระยะยาวเพียงแค่ว่าผลงานมันต้องมาด้วย แล้ว ในมุมมองของเจ้าของใหม่นะฮะโทมัส ทูเคิลยังมีเครื่องหมายคำถามอยู่ครับซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ผลลัพธ์แหละครับ ต่อให้มันมีเหตุผลรองรับมาขนาดไหนแต่ถ้าผลงานในสนามเชลซียังคงเดินเครื่องได้ดี บางทีเรื่องนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นครับแต่ก็อย่างที่เห็นครับและยิ่งถ้าเรามองไปถึงเรื่องของตัวเลขสถิตินะครับ โทมัส ทูเคิลเพิ่งคุมทีมครบหนึ่งร้อยนัดครับ ในเกมนัดสุดท้ายของเขา บุกไปเยือนดินาโมซาเกร็บ และผลงานที่มันออกมาเนี่ยมันแตกต่างอย่างชัดเจนถ้าเราแบ่งก้อนเป็นสองก้อนใหญ่ๆก็คือห้าสิบนัดแรกกับห้าสิบนัดหลังในเรื่องของเกมรับ ห้าสิบนัดแรกครับ เชลซีเสียแค่ยี่สิบสี่ประตู แต่ถ้ามานับในห้าสิบนัดหลังนะครับพวกเขาเสียไปห้าสิบสามประตูครับมากกว่าเดิมถึงสองเท่าคิดเป็นค่าเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยโดนยิงไป หนึ่งจุดศูนย์หก ประตูต่อเกมครับ มากกว่าค่าเฉลี่ยในการเสียประตูต่อเกมของทีมคู่แข่ง อีกหลายทีมเช่น แมนซิตี้ครับ เสียไปเป็นแค่ ศูนย์จุดเก้าสอง ประตูลิเวอร์พูล ศูนย์จุดเจ็ดแปด ประตูและสเปอร์ครับ ศูนย์จุดเก้าห้า ประตูส่วนเกมรุกก็ไม่แพ้กันครับจากร้อยเกมนะครับมีเพียงแค่ยี่สิบเกมเท่านั้นครับที่เชลซียิงคู่แข่งด้วยระยะห่างสองประตูขึ้นไปและในช่วงเวลาเดียวกันครับถ้าเทียบกับทีมอื่นๆแตกต่างอีกแล้วครับลิเวอร์พูลของเยนคล็อป ทำไปได้สามสิบสองครั้งครับ ขณะที่แมนซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาทำได้ถึงห้าสิบแปดครั้งและเหนือสิ่งอื่นใดครับนอกเหนือจากสถิติต่างๆนั่นคือการได้เห็นภาษากายและสิ่งที่นักเตะของพวกเขาแสดงออกในสนาม นับตั้งแต่เปลี่ยนเจ้าของสโมสรครับ ดูเหมือนว่าเชลซีไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นเท่าไหร่เหมือนขาด passion ขาดความฮึกเหิม ยิ่งซีซั่นนี้เห็นชัดเจนเลยครับว่าดูยิ่งเล่นยิ่งเฉื่อยเหมือนไม่อยากเป็นผู้ชนะตรงนี้เนี่ย เชื่อว่าแฟนบอลเชลซีน่าจะสัมผัสได้ครับและถ้ามองไปที่รายละเอียดของแท็กติกบางครั้งมันก็ เกิดคำถามครับว่าเอ๊ะทำไมทูเคิลจัดทีมแบบนั้นทำไมเอาตัวนักเตะที่ไม่ถนัดตำแหน่งนี้มาเล่นตำแหน่งนั้นจนถึงขั้นแมตต์ลอนะครับ เปิดเผยเพิ่มเติมว่าบรรยากาศในห้องแต่งตัวของเชลซีเนี่ยมันไม่ดีเหมือนเก่าครับ อารมณ์เหมือนคุณสูญเสียความไว้เนื้อเชื่อใจ หรือความไว้วางใจจากกลุ่มนักเตะ ซึ่งเอาเข้าจริงๆไอ้ความรู้สึกตรงนี้เนี่ยมันเริ่มก่อตัวมาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาครับ ตอนนั้นเนี่ย อีกหนึ่งสื่อเจ้าใหญ่ก็คือ The Athletic รายงานว่า นักเตะเชลซีหลายๆคนครับไม่ค่อยมีความสุขกับการคุมทีมของทูเคิลแล้ว เหตุผลหลักๆก็คือโอเคครับเรื่องของแท็กติกที่มันดูปรับเปลี่ยนไปเรื่อยครับรวมถึงวิธีการจัดการเมื่อถึง ช่วงที่มีปัญหาครับหลายครั้งที่เราเห็นทูเคิลนั้นควบคุมตัวเองไม่อยู่ ใจร้อนให้สัมภาษณ์แบบกร่นด่าแล้วก็ใช้คำพูดรุนแรงต่อนักเตะที่มีความผิดพลาดทำให้หลายๆคนเนี่ยสูญเสียความมั่นใจครับ ไม่กล้าเลี้ยงไม่กล้าเสี่ยง แล้วก็เล่นเพื่อแบบเพื่อความปลอดภัยเป็นหลักเพราะจะไม่ต้องถูก โค้ชออกมาด่าถ้าเราจะหาจุดอ้างอิงมันอาจจะเป็นคำสัมภาษณ์ของคริสเตียนพูลิซิชครับ ดาวเตะทีมชาติสหรัฐอเมริกาครั้งหนึ่งครับเขากลับไปเล่นให้กับทีมชาติแล้วก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าเขามีความสุขและตื่นเต้นมากที่กลับมารับใช้ชาติ เพราะเขามีความสนุกกับการเล่นฟุตบอลอีกครั้ง มันอาจจะตีความได้ว่าพอมาอยู่ในทีมชาติแล้ว มีความสุขมากกว่าตอน เล่นให้กับสโมสรครับซึ่งมันก็เห็นในผลงานเป็นแบบนี้ครับเพราะว่าพูลิซิชก็โดนปรับตำแหน่ง ไปเรื่อยครับ สามสี่ ตำแหน่งลงตัวสำรองซะส่วนใหญ่นอกจากนี้นะครับทาง The Independent ครับอีกหนึ่งสื่อเจ้าใหญ่ก็บอกว่านักเตะเชลซีเนี่ยหมดศรัทธาในตัวของทูเคิล เพราะเหตุผลอีกเยอะแยะมากมายครับ เป็นคนที่เข้าถึงได้ยาก บุคลิกแบบปิดกั้นคาดเดาอารมณ์ไม่ถูก และมีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยครับ นอกจากนี้ยังมีปัญหาเรื่องครอบครัวครับที่เพิ่งหย่าร้างกับภรรยาที่คบหากันมาสิบสามปี แล้วก็หันไปคบกับแฟนสาวคนใหม่ มันเหมือนภาพลักษณ์โดนทำลายแบบป่นปี้ไปหมดครับถ้าเราจะสรุปใจความก็คือ ผลงานในสนามคือเรื่องนึงครับ การเปลี่ยนแปลงเจ้าของสโมสรก็เรื่องนึงครับและสำคัญก็คือตัวของโทมัสทูเคิลนั่นแหละครับ ที่อาจจะไม่ได้สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ ต่อบุคคลรอบข้าง โดยเฉพาะลูกทีมของเขาเรียกว่ามันมากันพร้อมกันหมดเลยครับ และเมื่อถึงจังหวะที่มันเหมาะสมครับก็คือเกมแชมเปี้ยนส์ลีกล่าสุดที่แพ้ต่อดินาโมซาเกร็บ มันก็เลยทำให้ท็อดด์ โบลี่ใช้จังหวะเนี่ยแหละครับ จัดการอย่างเด็ดขาดเป็นอันสิ้นสุดยุคสมัยของโรมันอับราโมวิชอย่างแท้จริงครับคราวนี้แหละครับก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าเชลซียุคใหม่ ภายใต้การบริหารจัดการของท็อดด์ โบลี่เนี่ยจะเดินหน้าไปได้ดีขนาดไหนนะครับแฟนเชลซีก็รอติดตามให้กำลังใจกันแล้วกันนะครับฝากคอนเทนต์นี้ไว้ด้วยนะครับอ่ะสาวกสิงห์บลูคิดอย่างไรบ้างกับการตัดสินใจของสโมสรครั้งนี้นะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะฮะแล้วก็ขอบคุณเหมือนเช่นเคยครับที่สนับสนุนเรามาเป็นอย่างดีและอย่างยาวนานนะครับขอบคุณมากๆครับหลังจากนี้ฟุตบอลลิสต้าเจอกันทุกวันครับบ่ายสามโมงตรงทางช่อง Main Stand Thailand ครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ